สวัสดีครับนักเรียน ชั้น มัธยมศึกษาปีที่หก ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้บทที่สิบเก้า ของวิชาฟิสิกส์ก็คือเรื่องฟิสิกส์อะตอมนะครับ ฟิสิกส์อะตอม ตอนนี้ก็มาถึงเรื่อง สเปกตรัมของอะตอม สเปกตรัมของอะตอมนะครับ สเปกตรัมของอะตอม ที่เกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมของโบ มีข้อที่ควรทราบเพิ่มเติม ดังนี้นะครับ ระดับพลังงานในสุด N เท่ากับหนึ่งเรารู้กันนะครับ N เท่ากับหนึ่ง จะเป็นระดับ ที่มีพลังงานต่ำสุด และถัดออกมาเป็นระดับที่มีพลังงาน มากขึ้นเรื่อยๆ ปกติแล้วอิเล็กตรอนจะชอบ ที่จะอยู่ในชั้นในสุดคือ N เท่ากับหนึ่ง เพราะมี ความเสถียรภาพ มากที่สุด ครับเสถียรภาพ stable มากที่สุดนะครับ ภาวะภาวะนี้หรือ state นี้นี่ เราจะเรียกว่า สภาวะพื้นนะครับสภาวะพื้น หรือ ground state นะครับ ground state ในรูปนะครับนี่คือ รูปแสดงแบบจำลองอะตอม ของโบใช่ไหมครับแบบของโบ รูปซ้ายมือกอไก่นะครับ เป็นการเปลี่ยนระดับพลังงานของอะตอมจากสถานะพื้น ไปสู่สถานะ นะครับตอนแรกอยู่ที่ สถานะพื้นนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ สถานะถูกกระตุ้นนะครับอันนี้ก็ต้องรับพลังงานเข้ามาใช่ไหมครับ พลังงานที่เข้ามาเนี่ย ก็คือ เอช เอฟ นะครับงองงอสีแดงนะครับคือ เอช เอฟ พลังงานที่รับเข้ามาทำให้อิเล็กตรอนขึ้นอยู่ที่ สภาวะถูกกระตุ้นนะครับเรียกว่าสถานะกระตุ้นนั่นเอง อยู่ชั้นใดๆนะครับ ทีนี้ เมื่อจะกลับลงมาสู่ สถานะเดิมคือสถานะพื้นนะครับสถานะพื้น ครับเพราะว่าสิ่งที่ เสถียรที่สุดก็คือ สถานะพื้นใช่ไหมครับ การจะกลับลงมาสู่สถานะพื้นเหมือนเดิม ครับมันก็ต้องปล่อยพลังงานออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือพลังงานที่ปล่อยออกมาก็คือ เอช เอฟ นะครับ เอช เอฟ ปล่อยออกมา สถานะพื้นดังรูปขวามือนะครับ รูปขวามือ พลังงานออกมานะครับ หากอิเล็กตรอนได้รับพลังงานที่เหมาะสมที่ครูอธิบายไปแล้วนะครับหากอิเล็กตรอนได้รับพลังงานที่เหมาะสม อิเล็กตรอนจะดูดพลังงานนั้นแล้วเคลื่อนย้ายจากระดับต่ำขึ้นไปสู่ระดับที่สูงกว่า นะครับ นี้เรียกว่าสภาวะ กระตุ้นนะครับภาวะกระตุ้นอย่างที่ครูอธิบายไปแล้วนะครับ สภาวะกระตุ้นภาษาอังกฤษก็คือ excited state excited state นะครับ แต่ที่บอกภาวะถูกกระตุ้นอิเล็กตรอนนั้นมีพลังงานมากเกินไปจึงไม่เสถียร อิเล็กตรอนจะคายพลังงานส่วนหนึ่งออกมา แล้วเคลื่อนย้ายลงมาอยู่ที่ระดับ ต่ำกว่าเดิม นะครับนี่คือ ระดับพลังงานของอะตอมนะครับ ต่อไปข้อสาม พลังงานที่อิเล็กตรอนคายออกมา จะอยู่ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเสมอ นะครับ เอช เอฟ เหมือนที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตัวอย่างของการคายพลังงานของอิเล็กตรอน ของอะตอมไฮโดรเจน เกิดเป็นสเปกตรัมดังนี้นะครับ สเปกตรัมก็เป็นเส้นสีต่างๆนะครับ สรุปได้ว่า ดังตารางนะครับ อนุกรมสเปกตรัมชุดต่างๆของไฮโดรเจนที่สอดคล้องกับสมการของโบ ชื่ออนุ ชื่ออนุกรมนะครับมันก็จะมีชื่อดังนี้นะครับ อนุกรมไลมาน อนุกรมบัลเมอร์อนุกรมพาเซนอนุกรมแบล็กเกตและอนุกรมฟุน ฟุนนะครับ โดยเริ่มแรกเลยคือปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับไลมาน ก็ได้เสนอ ทดลองพบว่า นะครับ อนุกรม สเปกตรัมอนุกรมของไลมานขึ้นมานะครับโดยมีช่วงของเครื่องไฟฟ้าที่ปล่อยออกมา อยู่ในช่วงของอุลตราไวโอเลตนะครับหรือ ยู วี ยู วี ต่อไปนะครับอนุกรมบัลเมอร์ อนุกรมบัลเมอร์ก็คือช่วงคลื่นไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาก็คือ ช่วงของ รังสีช่วงที่ ที่ตามองเห็นเรียกว่าแสงนะครับ visible light คือแสงช่วยเรามองเห็น จนกระทั่งถึงรังสี ยู วี นะครับ ส่วน อนุกรมพาเซน พาเซน อันนี้คลื่นไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจะอยู่ในรูปของอินฟราเรดนะครับอินฟราเรดก็คือ ไอ อาร์ อนุกรมแบล็กเกตก็เช่นเดียวกันนะครับ คลื่นที่ปล่อยออกมาจะอยู่ในรูปของ รังสี อินฟราเรดนะครับอนุกรมฝุ่นก็เหมือนกันนะครับ คลื่นไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาอยู่ในรูปของ อินฟราเรดนะครับ แต่ความแตกต่าง ความแตกต่างนะครับ อนุกรมไลมาน อนุกรมไลมานนะครับ อิเล็กตรอนพูดง่ายอิเล็กตรอนจะ คายพลังงานออกมาแล้วก็ตกลงมาอยู่ในชั้นที่หนึ่งนะครับจากชั้นที่สองที่สามที่สี่ไปตกมาอยู่ชั้นที่หนึ่ง นะครับก็จะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาในรูปของ อุลตราไวโอเลต อุลตราไวโอเลต ส่วนอนุกรมบาลเมอร์นั้นนะครับดูรูปขวามือประกอบนะครับ รูปขวามือนี่เป็นรูปแบบจำลองอะตอมของโบเป็นวงต่างๆจากวง n เท่ากับหนึ่งถึง n เท่ากับหกนะครับ จากชั้นที่สองที่สามที่สี่ลงมาชั้นที่หนึ่งเรียกว่าอนุกรมไลมานนะครับจะปล่อยรังสี อุลตราไวโอเลตออกมาเรียกว่าอนุกรมไลมานนะครับ ส่วนอันที่สองบาลเมอร์ ครับบาลเมอร์นี่ คืออิเล็กตรอน นะครับ จะปล่อยลงพลังงานคือการเปลี่ยนระดับพลังงานจากชั้นที่สามที่สี่ลงมาชั้นที่สอง สามสี่ลงมาชั้นที่สองนะครับ จะได้ คลื่นไฟฟ้าช่วงนี้ตามองเห็นหรือว่าเรียกว่าแสงนะไม่ง่ายนะครับ อันที่สามอนุกรมพาเซนก็คือ เปลี่ยนระดับพลังงานนะครับจากชั้นที่สี่ที่ห้าลงมาชั้นที่สามนะครับก็จะได้รังสีอินฟราเรดนะครับ อนุกรมแบล็กเกตก็คือเปลี่ยนระดับพลังงานจากชั้นที่ห้าที่หก ที่เจ็ดที่แปดแล้วลงมาชั้นที่สี่นะครับเรียกว่าอนุกรมแบล็กเกตก็ได้อินฟราเรดเหมือนกันนะครับ ฟุน นะครับอนุกรมฟุน ก็คือเปลี่ยนจากชั้นที่หกที่เจ็ดลงมาชั้นที่ห้านะครับดูรูป ที่ มือประกอบนะครับ ได้คลื่นไฟฟ้าที่ออกมานี่ สเปกตรัมอยู่ในช่วงของอินฟราเรดนะครับ เดี๋ยวสมการที่ใช้ในการคำนวณแล้วครูจะ กล่าวในความรู้อันต่อไปนะครับ เดี๋ยวคำนวณกัน ทีนี้นะครับ สรุปนะครับสรุปก็คือ ตัวอย่างการคายพลังงานของอิเล็กตรอนของอะตอมไฮโดรเจนเกิดเป็นสเปกตรัม ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ถ้าจากชั้นบนลงมาชั้นที่หนึ่ง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ได้คือ ที่คายออกมาเนี่ยคือรังสีอินฟราเรดนะครับก็คือไลมานนะครับอนุกรมไลมาน จากชั้นที่หกลงมาชั้นที่สองชั้นที่ห้าลงมาชั้นที่ สองชั้นที่สี่ลงมาชั้นที่สองชั้นที่สามลงมาชั้นที่สองก็เรียกว่าอนุกรมบาลเมอร์อนุกรมบาลเมอร์แต่ว่ามันจะมีสี ของแสง ที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันอยู่ในช่วง ของ รังสีช่วงที่ตามองเห็นใช่ไหมครับดวงที่ตามองเห็น เราจะรู้กันก็คือม่วงข้ามเงินเขียวเหลืองแสดแดง แต่ตอนนี้จากชั้นที่หกลงมาชั้นที่สองเนี่ย จะได้แสงสี แสงสีม่วง แสงสีม่วงความยาวคลื่นก็สี่ร้อยสิบนาโนเมตรนะครับ ชั้นที่ห้าลงมาชั้นที่สองก็จะเป็นแสงสีน้ำเงิน แสงสีน้ำเงินก็ความยาวคลื่น สี่ร้อยสามสิบสี่ นาโนเมตรนะครับ จากชั้นที่สี่ลงมาชั้นที่สองเรียกว่า แสงสีน้ำทะเล ก็มีความยาวคลื่น สี่ร้อยแปดสิบสี่ นาโนเมตรนะครับจากชั้นที่สามลงมาชั้นที่สองเรียกว่าจะได้แสงสีแดงออกมา หกร้อยห้าสิบหก นาโนเมตรทั้งหมดนี้นะครับ ความยาวคลื่นไอ้ความยาวคลื่นแสงทั้งหมดนี้อยู่ในของคลื่นแสง ช่วง visible light คือเป็นช่วง แสงที่ตามองเห็นนะครับ ทั้งหมดนี้เรียกว่าอนุกรมบัลเมอร์ สรุป ต่อไป จากชั้นบนลงมาชั้นที่สามครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ได้คือรังสีอินฟราเรดนะครับอันนี้เรียกว่าอนุกรมพาเซน จากชั้นบนลงมาชั้นที่สี่ จะได้คายรังสีอินฟราเรดออกมาก็เรียกว่าอนุ อนุกรมแบล็กเกตนะครับ จากชั้นบนลงมาชั้นที่ห้า ก็จะได้คายคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาในรูปของรังสีอินฟราเรดเหมือนกัน นะครับเรียกว่าอนุกรมฟุนนะครับ อันนี้คือ สรุปนะครับ ต่อไปเรามาฝึกทำ ง่ายๆจากที่ครูสรุปนะครับ จงเติมคำลงในช่องว่างต่อไปนี้ให้ถูกต้องและสมบูรณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนวงโคจรของอิเล็กตรอน ในอะตอมไฮโดรเจน ทันไหมครับ เติมคำลงในช่องว่างต่อไปนี้ให้ถูกต้องและสมบูรณ์ เกี่ยวกับการเปลี่ยนวงโคจร ของอิเล็กตรอนในอะตอมไฮโดรเจน จาก แรกนะครับ จากชั้นบนลงมาชั้นที่หนึ่ง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ได้คือ รังสีอุลตราไวโอเลตนะครับ รังสีอุลตราไวโอเลตเรียกว่าอนุ อนุกรมไลมานอนุกรมไลมาน ต่อไป จากชั้นที่หกลงมาชั้นที่สอง นะครับแสงสีม่วงนะครับ ความยาวคลื่น สี่ร้อยสิบ นาโนเมตร จากชั้นที่ห้าลงมาชั้นที่สอง ได้แสงสีน้ำเงินใช่ไหมครับ ความยาวคลื่น สี่ร้อยสามสิบสี่ นาโนเมตร จากชั้นที่สี่ลงมาชั้นที่สอง ได้แสงสีน้ำทะเลนะครับมีความยาวคลื่นของแสงนี่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ นาโนเมตรนะครับจากชั้นที่สามลงมาชั้นที่สอง จะได้แสงสีแดง แสงสีแดงความยาวคลื่น หกร้อยห้าสิบหก นาโนเมตรนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับหมดเลยนะครับแสงสีม่วงแสงสีน้ำเงินแสงสี น้ำทะเลและแสงสีแดง อยู่ในอนุกรมอะไรครับ อนุกรมบัลเมอร์นะครับอนุกรมบัลเมอร์ โอเคต่อไป สามนะครับจากชั้นบน ลงมาชั้นที่สาม ไฟฟ้าที่คายออกมาคือ ดีมากครับรังสีอินฟราเรดนะครับรังสีอินฟราเรด เรียกอนุกรมอะไรครับ อนุกรมพาเซนนะครับอนุกรมพาเซน ต่อไป เปลี่ยนระดับพลังงานจากชั้นบนลงมาชั้นที่สี่ ไปขึ้นเหล็กไฟฟ้าขึ้นเหล็กไฟฟ้าออกมาเสมอคลื่นเหล็กไฟฟ้าที่คายออกมาคือ รังสีอินฟราเรดนะครับรังสีอินฟราเรดหรือรังสีใต้แดงนั่นเอง อินฟราก็แปลว่าใต้ red แปลว่าแดงนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่ง อนุกรมนี้เรียกว่าอนุกรมแบล็กเกตนะครับแบล็กเกต เปลี่ยนระดับพลังงานจากชั้นบน ลงมาชั้นที่ห้านะครับลงมาชั้นที่ห้า ก็จะได้รังสีอินฟราเรดเหมือนกัน อนุอนุกรมนี้เรียกว่าอนุกรม นะครับ ไลมานบัลเมอร์พาเซนแบล็กเกตและฟุนนี้เป็นชื่อของนักฟิสิกส์นะครับเป็นนักศึกษาที่ทำการศึกษาแล้วก็ได้สรุปตรงนี้ไว้นะครับ อันนี้คือ สเปกตรัมของอะตอม เป็นการยืนยันให้ แบบจำลองอะตอมเนี่ยได้ถูกต้องขึ้นว่าระดับระดับพลังงาน ในวงโคจรแต่ละชั้นของอิเล็กตรอนนั้นไม่เท่ากันสังเกตได้จาก พลังงานที่คายออกมาหลังจากเปลี่ยนระดับ พลังงานนะครับ ความยาวคลื่น ที่ได้ออกมานั้นไม่เท่ากัน เป็นการยืนยันว่า แต่ละระดับระดับพลังงานนั้นอิเล็กตรอนมันอยู่ด้วยพลังงานที่คงที่ค่าหนึ่งของแต่ละวงโคจรนะครับ อันนี้คือ ใบความรู้เรื่องสเปกตรัมของอะตอมนะครับ นักเรียน สงสัยอะไรนะครับระหว่าง จากการเรียนการสอนนั้นนักเรียนสามารถที่จะพิมพ์ พิมพ์ สอบถามครูได้นะครับทั้งใน Google Classroom ของห้องเราโดยพิมพ์ตรง stream นะครับครูจะตอบให้ นะครับ หรือพิมพ์อยู่ใน ช่อง YouTube ที่ครูลง วิดีโอการสอนนะครับนักเรียนสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ถามครูมาได้นะครับว่า ไม่เข้าใจตรงไหนทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้นะครับครูจะได้ อธิบายตัวนั้นนะครับตรงนี้มีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์กับเรานะครับอย่างแรกอย่างที่สองก็คือ มีประโยชน์กับเพื่อนนะครับเพื่อนเราคนอื่นก็จะได้เรียนรู้พร้อมกับเราไปด้วยเพราะว่าบางคน อาจจะไม่กล้าถามนะครับอาจจะไม่กล้าถาม ก็ไม่เป็นไรนะครับสงสัยอะไรก็ ถามครูมาได้ นะครับ เนื้อหาเป็นเนื้อหาที่ยากครับนักเรียนเนื้อหาที่ยากนะครับเป็นฟิสิกส์อะตอมถือว่าเป็นเนื้อหาที่ยาก แต่ว่าเป็นเรื่องที่มันเป็น นามธรรมมองไม่เห็นนิดนึงแต่ว่าเราก็ เป็นตัวชี้วัดที่เรา จบม หกแล้วเราต้องเรียนนะครับเพราะนั้นก็ต้อง ก็ต้องพยายามนะครับช่วยกัน ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะครับ ครูขอจบการบรรยายเรื่องสเปกตรัมของอะตอม ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ